สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Balatro วิดีโอนี้ผมได้สปอนเซอร์จาก Xbox ได้รับโค้ด PC Game Pass มาฟรี เพื่อเล่นเกมให้คุณผู้ชมดูนะครับ Xbox PC Game Pass เป็นการเหมาค่าบุฟเฟ่รายเดือน แล้วก็จะมีคลังเกมให้เราเล่นได้เยอะมาก มีทั้งเกมเล็กแล้วก็เกมใหญ่ มีเกมที่เป็นเกมออกใหม่ด้วย ถ้าใครสนใจอยากรู้วิธีซื้อ หรืออยากดูว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง สามารถดูได้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ เราชนะอย่างง่ายดายด้วยการเล่น flush ไปแล้ว เราเหลือ deck อะไรที่ยังไม่ได้เล่นบ้าง deck ไม่มีแจ็คแหม่มคิง อันนี้ไม่มี face card เป็นอันสุดท้ายละที่น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ โอ้ เพิ่ม1 voucher แล้วก็ครั้งต่อไปโจ๊กเกอร์อันนี้ให้เล่น5ใบโอเค3 5 6 7ถ้าเราเรียงตามสูตรใกล้แล้ว โอ้3 3 3เหรอ แม่ ผมว่าโพแดงเนี่ย โอ้มีตัวเดียวปะคายด้วยนะมี7 7ด้วย โอเค ต่อไปก็เป็น7 8 9 5เดี๋ยวนะ คู่7 3 4 5คู่7คู่3คู่7คู่10โอเค ไม่มีคิงไม่มีแหม่มไม่มีแจ็ค ace จะเล่นยากมากถ้ามันเรียงแบบ1 3 4 5ไม่ได้ไม่รู้ว่าเรียง1 2 3 4 5ได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ก็โอเคบวก2ชิปต่อ deck ที่มีถ้าเล่นเลขคู่จะบวก multiplier เราจะเลือก1ใน2อันนี้ แต่ว่าเราจะดูโจ๊กเกอร์นี้ก่อน โจ๊กเกอร์ตัวนี้จะได้คูณ 0.1 mult ต่อ scoring enhance card แล้วก็กิน enhance บวก3ต่อโจ๊กเกอร์ที่มี กิน enhance card เหรอครับ เราจะเล่น deck กินดีไหม เดี๋ยวลองเล่น deck กินดูก็ได้ถ้างั้น แล้วก็บวกตามเลขคู่กับชิปผมว่าชิปใน deck ไปก่อนน่าจะได้เงินเยอะกว่าคือมันได้ทุกรอบแน่ๆไม่ใช่เลขคู่อย่างเดียวโจ๊กเกอร์ต่อไปจะฟรีและฟอย เอาอันนี้ ยังไม่มี multiply นะนี่จะใช้ยากนิดนึงนะครับ7คู่7คู่ ace ตอนนี้เรามีโพแดงอยู่3ใบโอเค4 5 7เดี๋ยวก่อนต้องเล่น5ใบด้วยนี่หว่านะงั้นเราเล่น two pair ไปก่อน 200 เล่น two pair เรื่อยๆ อันนี้เหลือโพดำไว้ เล่นไปก่อน น่าจะชนะได้แล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวนะ เอา8เก็บ เอา2ใช้ดีกว่า เอ้า ทำไมเป็น pair ไม่เป็น flush อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมเล่นไม่เป็น flush เหรอ หรือว่าผมดูเลขผิดเหรอ เอ้างง ผมอาจจะดูผิดจริงๆก็ได้นะ อุ้ยเกือบแพ้นะเนี่ย ขอโทษขอโทษ เมื่อกี้มันอาจจะมีดอกจิกแล้วผมเล่นผิดไป แย่แล้ว โอ้ นี่โจ๊กเกอร์บวก1 discard แล้วเป็นฟอยล์ด้วยนะครับ คุ้มมาก ก๊อปเลข ซื้ออะไรไม่ได้นอกจากก๊อปเลข เก็บไว้ ก๊อปการ์ด ก๊อปการ์ด double เงินที่มีแหม่ คลับทั้งหมด debuff โอเค เรามีทิ้งการ์ดได้6 7 8 9 10อันนี้คือชิวๆไปก่อนเลย 1รอบ แล้วก็ 9966 นี้ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราเอาอันนี้ดีกว่า เอา flush อุ้ยจะไม่มีหรือเปล่า 6 6 7 8 9 10 ดีกว่าถ้างั้น 6 7 8 9 10 ต้องเผื่อว่าทิ้งการ์ดแล้วการ์ดไม่ขึ้นด้วย แต่ว่าไม่มีแจ็คแหม่มคิงก็เรียงง่ายขึ้นเยอะอยู่แล้วนะ น่าจะไม่เป็นไร อยู่ที่ว่า ไอ้พวกการ์ดที่แบบ straight flush นี่น่าจะยาก สร้าง2 planet น่าจะ2จาก4 spectral card งั้นผมขาย Death ซื้อ spectral ดีกว่ามันเย้ายวนใจมากเลยเนี่ยนะครับ เปลี่ยนอันเดียวกันให้เป็นสูตรเดียว ไอ้เปลี่ยนหมดมือให้เป็นสูตรเดียว สร้าง rare joker แล้วสร้างแล้วให้เหลือเงินศูนย์นะครับ เรามีเท่าไหร่ครับศูนย์ <laughs> ได้อะไรเหรอ ถ้า โอ้ จะสร้างทาโร่ถ้าเกิดว่าเราเงินน้อยครับ ทำลาย1ใบเพิ่ม4 random enhance แต่ enhance ก็จะโดนกินอยู่ดีเนาะเอ้ย สร้างมาให้โดนกินดีไหมล่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งมือเป็นดอกเดียวกัน ดอกเดียวกันมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ไหมตอนนี้ enhance แล้วโดนกินดีกว่า โอเค เงินหมดแล้ว ต่อไปโจ๊กเกอร์จะเป็นฟรี uncommon เอาไหมเอาแล้วกัน ไม่รู้จะดีป่ะนะ แต่สร้างทาโร่เรื่อยๆก็น่าจะโอเค อันนี้อะไร เอาไปให้โดนกินเล่นๆไป 4 5 7 2 3 4 5 แล้วนะ 1 2 3 4 5 ให้ไหมให้นี่นานี่ไง เราต้องการรู้เรื่องนี้แหละ ซึ่งให้ก็โอเค สรุปมีผลจริงๆ นี่สร้างทาโร่ขึ้นมา เพิ่ม2ใบให้กลายเป็น multiply 5 7 8 9 10 7 8 9 10 มาแล้วอ่ะ เราเหลือแค่ เรามีโอกาสได้โพแดงเหมือนกัน นี่ไง 6 7 8 9 10 ก็ได้ flush ก็ได้ เราเปลี่ยนเป็น multiply แล้วเราก็กินไปเลยนะครับ flush กินไป แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวคูณเนาะตัวคูณไปหลังสุดเปลี่ยนเป็น heart สบายแล้วแป๊บนึงนะ ตอนนี้น่าจะ โอ้ย ต้องการแค่ 40 เอง 40 ก็อะไรก็ได้แล้วแหละ ดังนั้นก็ 5 6 7 9 คู่ 6 ก็ชนะแล้วไหมเนี่ย 20 ก็ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะทิ้งการ์ดเยอะๆ เพื่อเอาพวก enhance ขึ้นมาให้หมดแล้วจะได้กินทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนนะ 6 7 8 9 5 6 7 8 9 ได้เนาะ5 6 7 8 9 นะครับ เราทิ้ง 2 ทิ้งอันนี้ 8 ต้องเก็บ เดี๋ยวก่อน เราต้องการแค่คู่ 6 เราทิ้งอย่างอื่นยกเว้นคู่ 6 ทิ้งให้เยอะที่สุดจะได้เยอะที่สุด คู่ 6 เอาที่เหลือทิ้ง SA 4 ทิ้งเหลือแค่คู่ 6 กับ enhance ที่เหลือ โอเค คู่ 6 แล้วก็ enhance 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 จัดไป ถ้าเป็น stone card มันเป็น enhance เวลากินไปมันจะได้การ์ดเดิมมันนะหรือมันออกมาเป็นการ์ดที่ไม่มีดอกไม่มีอะไรเลยขาวๆเฉยๆโจ๊กเกอร์จะได้บวก 2 ต่อ reroll ที่ใช้ใน shop ตอนนี้ 0 เปลี่ยนทุกใบให้เป็น spade เพิ่มการ์ดเข้ามาใน deck เพิ่มทาโร่1ใน 3 เราใช้ทันที เราโลภทาโร่อยู่แล้ว เพิ่มตาม sale value โจ๊กเกอร์คือ 12 น่าสนใจครับ เอาตังก่อน เสร็จปุ๊บก็เพิ่มการ์ดเข้า deck เอาการ์ด enhance แน่นอนถ้ามี นี่ไง เอาถ้าไว้บนมือก็ไม่โดนกินครับ เอามาคูณก่อนได้ ถ้าจำเป็นค่อยเอามากิน ต่อไป spade จำเป็นไหม อันนี้0เหรอ เออว่ะ เอามาก่อน โจ๊กเกอร์จะได้บวก2 multiplier ต่อ reroll ใน shop ก็คือจ่ายเงิน 5 เพื่อบวก2 multiplier ก็จ่ายไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วกัน หรือเราจะเก็บเอ้ย เก็บ sell value ดีกว่าว่ะ2เมาช่างมันเถอะ เก็บ sell value นี่ แล้วเงินเราเหลือต่ำกว่า4เนาะ4ลงไปก็จะ อ๋อ ต่ำกว่า5ก็คือ4ลงไปก็จะได้พาทาโร่เรื่อยๆ reroll บอสหรือเปล่า hard debuff reroll ไม่ต้อง reroll หรอกสู้ได้ สู้ได้ 3 4 5 6 7 straight เฉยๆเลย โอ้ ได้จริงเปล่าวะ9 9 9 10 เปลี่ยนเป็นโพแดงแล้วเป็น เดี๋ยวก่อนนะ เรายังไม่มีอัปเกรด ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโพแดง3ใบ ก็จะได้ flush เนาะ เอา แต่โพแดงมันจะ debuff รอบหน้า แต่ว่าถ้าใช้ได้ก็ใช้ไปเหอะ เป็น flush ไป มีคูณอย่างนี้ นั่นแหละ น่าจะชนะแล้วมั้งหรือเปล่า หรือเปล่า เออ สร้าง2 planet ต้องมีช่อง ได้เงิน5คือใช้เงินให้หมดนะ ใช้ให้หมด ได้เงิน1ต่อ9ที่อยู่ใน deck คูณ3ถ้าเกิดเล่น Three of a Kind โอ้ โอ้เอา เพิ่มดาวก่อน Three of a Kind จริงเหรอ เล่นไพ่ตอง กับ Full House Full House มันมี Three of a Kind แน่ ๆ อยู่แล้ว แต่ Full House น่าจะทำได้ยากกว่า ถ้าเราทำ Three of a Kind ได้ก็เหมือนทำ Full House ได้ งั้นทำ Three of a Kind แล้วเราเอาใบเมื่อกี้มาจะดีไหม แต่ Full House อันนี้ก็มีผลนะ โอ้แต่ว่า มือเต็มมาเด้ ขายไข่ไหม ขายไข่เหอะ เอานี้ คุ้มไหมไม่รู้นะ มันอาจจะไม่อาจจะเสียใจที่ซื้อมาอย่างนี้ก็ได้ reroll แล้วจะฟรีออเราไม่มีเรื่อง reroll อันนั้น hard debuff ใช่ไหม เออ สีแดง โพแดงต้องสร้างเดี๋ยวสร้างไม่ได้3 4 5เราต้องการตอง ไม่น่าเลยเนาะยากเนาะ เดี๋ยวเราเอาโพแดงก่อนแล้วกันรอบนี้ โอเค ได้โพแดงพอดี ทีนี้เปลี่ยนเป็น stone card สร้าง2 straight flush two pair แบบนี้ Wheel of Fortune ว่ะ เฮ้ย ลองดู ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร Two pair ได้อยู่ แต่จะโดนกิน steal card ไปก็น่าจะไม่เป็นไร น่าจะ เดี๋ยวลองดูเรื่องไอ้ stone card นี่ด้วย อ๋อ นี่ มันกินไปแล้วได้ไพ่เดิมกลับมา เมื่อกี้มันมีแบบใสๆให้ดูเลยนะว่าได้อันนี้นะ โอ้มีกอล์ฟอีก น่าจะโอเคนะ ต่อให้โพแดงเล่นไม่ได้ก็ตาม 7 straight เปลี่ยนหนึ่งใบให้เป็น steal card 1เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะโอเคนะครับ ซื้อ1แล้วก็ใช้นี้ Celestial Three of a Kind หรือ Full House ก็ได้ Three of a Kind อีกรอบ หรือ Two Pair Three of a Kind แหละ Next ต่อไปโพแดงห้ามเล่น ไม่เป็นไร Two Pair ได้แล้วโอ้มันจะทำ Three of a Kind ได้หรือเปล่าล่ะโอ้ทำได้สิ ก็ Copy เลยไง เราเปลี่ยนเลขโพแดง3โพแดงที่ทำไม่ได้เป็นเลขที่ทำได้เช่นเลข7อ่ะ เปลี่ยนหนึ่งไปเป็น steal card ได้ใช่ป่ะ เราเปลี่ยนเลข3เป็นเลข7แล้วทำ Three of a Kind เลย แล้วเราเปลี่ยนใบหนึ่งให้เป็น steal card เช่นเบอร์3ที่สมมุติว่าเราจะไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว แล้วเราก็777โอ้มัน full house ได้ด้วย ตีว่าใครเยอะกว่า งั้นแบบนี้ แบบนี้ เอใบที่ลงไปมันกินเลยป่ะนะ ต้องสกอร์โอเค เปลี่ยนเป็น wild card โอเค ต้องสกอร์ถึงจะกิน อู้การ์ดทั้งหมดนับเป็น face card ทั้งหมดนับเป็น face แล้ว trigger face card ทั้งหมดโหมาคู่กันงี้เลยเหรอ ก็คือ trigger อย่างละอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า trigger อีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงในเมื่อเราโดนกิน enhance ไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วอย่าเพิ่งตกใจกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับ จริงๆโจ๊กเกอร์1จาก4น่าจะน่าสนใจนะครับน่าจะน่าสนใจ โจ๊กเกอร์จะได้เมื่อมีการเอา playing card เข้าไปใน deck มากขึ้น ถ้าเล่นเลขคี่ ถ้าเล่น pair จะได้คูณ 2 ถ้าเล่น three of a kind จะได้คูณ 3 ถ้าเล่นตองก็จะได้ทั้ง 2 อันนะครับ ดังนั้นผมว่าอันนี้น่าจะดีที่สุด ขายอะไรดีล่ะ คูณ 1.5 แล้วก็ควรจะเก็บไว้นะครับ 1 discard มันก็ดี สร้างทาโร่เรื่อยๆก็ดีเหมือนกัน การ์ดใน deck เนี่ย เอาจริงๆมันดีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้า deck เราน้อยแล้วอ่ะก็เอาออกแล้วกันนะครับ เอา two pair เข้าไปแล้วกัน แล้วก็เพิ่ม planet card เพิ่มตัวคูณตรงนี้เอา straight flush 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 แล้วกัน คือ three of a kind มาบ่อยผมเข้าใจแต่ว่าเผื่อไว้ว่ามันทำไม่ได้ด้วย เพิ่ม spectral เล่นมือเดียวเท่านั้นให้ชนะเลย 5,000 งั้นก็เอา hand size มาบนมือเยอะๆ เอา spectral มาให้เราใช้ เพิ่ม1 red seal เข้าการ์ด เปลี่ยนการ์ดทั้งหมดให้เป็น rank เดียวกัน เราก็ทำ three of a kind ได้ง่ายมากเลยไงโอ้โห แต้มต่ำมา เล่นมือเดียวให้ชนะเลยด้วย แต้มต่ำมา wild card ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะเขาให้เล่นรอบเดียวให้จบ เราก็ควรจะเล่น three of a kind แล้วจบนะครับ ก็เอาไอ้พวกนี้ออก แต้มต่ำมา222อ่ะ เราจะลองเอา มันจะได้ five of a kind ด้วยไง ใช่ป่ะ แต่ไม่เป็นไรเราเอาออกไปก่อน ถ้ามันมีพวกนี้ก็จะดีนะจ๊ะเลข2มา โอเค นี่โอเค 999 เราได้แล้ว wild card เอาอีกใบหนึ่งไปกอบเยอะๆ อ่ะ นี่ 999 นี่ เล่นแค่นี้พอ three of a kind เล่นมือเดียว7คูณ7เท่ากับ49 เล่นมือเดียวเท่านั้น หวังว่าจะคิดถูกนะ ว่ามันคุ้มนะ ไฟลุก 15,000 เอา 5,000 เปลี่ยน wild card โอเค ได้เงิน 5 เอง multiplier ไอ้ตัวนี้อยากลองใช้ดูนะ มันมั่วๆเหรอ หรือมันยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย อันนี้เลือก1จาก4 Spectral Card แต่เรามี The Fool ใบเดียวเราขายดีป่ะ เราใช้ก่อน เผื่อเราได้โจ๊กเกอร์เรื่องที่ว่าได้ตามที่ใช้นะครับ แล้วเราค่อยขาย เพิ่ม1 Playing Card เข้ากองหรือ Spectral อยู่แล้ว สร้าง2 Copy ของการ์ดที่เลือก เพิ่ม1 Red Seal เพิ่ม Foreign เข้าไปในการ์ด พวกนี้ไม่ใช่ Enhance ใช่ไหม อันนี้มันนับ Enhance ไอ Seal นี่ไม่เกี่ยวกับ Enhance ไอ Foil พูดผิด Gold Seal นี่ก็ไม่เกี่ยว การเพิ่มพวกนี้เข้าไปใน1ใน44มันก็ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ แต่เพิ่ม2 Copy น่าจะคุ้มกว่า ดังนั้นผมเอานี้ เพิ่ม King Steal ไว้นะครับ ไม่ลงก็ไม่โดนกิน เอาไว้คูณ ชนะได้ได้25เลย โจ๊กเกอร์ฟรี ผมว่าเราเอา25เลย ถ้าเราได้25เลยเราน่าจะซื้อของได้เยอะดีเนาะ แล้วก็เปลี่ยนอะไรพวกนี้ให้มันดี งั้นเอาเลย แล้วก็เอาโจ๊กเกอร์ฟรีแล้วเป็น polychrome ด้วย แล้วก็สู้บอสเลยนะครับ multiplier จะโดนหาร ก็เข้าใจได้ ทีนี้เราจะได้ ace ไหม เลข2เรามีโอกาสได้เยอะอยู่นะครับ นี่ไง ตองไปก่อนเลย โดนหารแล้วไงอ่ะ คูณเยอะอ่ะ เอาดิ นี่เปลี่ยนการ์ดได้อีก โอเค มี2อีกเปลี่ยน3เป็น ace ครับ เราไม่เล่น full house ด้วย เราเล่น three of a kind ให้มันถูกตัวคูณที่ถูกต้อง เปลี่ยนไปให้เป็น clubs ได้ไหมอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้ three of a kind ได้อีกไหมอ่ะ เลข5เลข2เลข2เหลือกี่ใบ เลข2เหลืออีก5ใบเนี่ย เยอะนะ เลข5ไม่มีแล้วนะครับ อุ้ย5ไม่มีแล้วก็ต้องทิ้ง เลข6เหลืออีก2ใบ เลข9เหลืออีก2ใบ6ทิ้ง คิงเก็บไว้ใช้ดู4 6 7เฮ้ย เอาเลข2มาหน่อย อุ้ยอีกใบหนึ่ง เอาอีกใบหนึ่งขอเลข2ได้ป่ะ ทิ้งใบเดียวเลยขอเลข2โป๊ะขึ้นมาเลข4ตอนนี้จะได้ two pair แทน ซึ่ง two pair ก็ใช้ได้เราอัพมาแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้ two pair เราเปลี่ยน clubs เนี่ย เราก็จะได้เป็น flush แทนก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็เปลี่ยนอันนี้เป็น flush แล้วก็สร้างเพิ่มอีก2เปลี่ยนให้กลายเป็น stone 1ใบ เปลี่ยนเลข4เป็น stone ก็ได้มั้ง ไม่รู้นะ เปลี่ยนเป็น gold card เปลี่ยนเป็น stone card โอเค แล้วก็เก็บตัวคูณไว้อย่างนี้ ผมว่าน่าจะโอเค กินตัวคูณเข้าไป แล้วก็ steal card เนี่ย ไม่ผ่าน โอ้ มีวิธีไหม เดี๋ยวตัวคูณไม่ถึงพอเด มีวิธีอื่นไหม ถ้าอย่างนั้นเราใช้ flush เราจะได้50คูณ6นะ อาจจะดีกว่าก็ได้ ถ้าเรา flush แล้วเราสร้าง2 tarot card มันจะได้ใบเดิมมันเนาะ อันนี้เราไม่มี discard แล้วเนาะ เราก็ใช้อย่างนี้ ลองดูนะ แล้วเราก็2ใบมันจะได้ใบเดิมไหมใบเดิม เปลี่ยนเป็น gold card ก็เปลี่ยนเป็น stone card บวก50จริงๆหรือ50มันจะดีกว่า อ๋อแต่โดนกินอยู่ดีไง เราก็จะโดนกิน enhance ก็กลายเป็น gold card เดี๋ยวผมจะลองเล่นอันนี้ดู high card แล้วก็มันจะกลายเป็น เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ คือมันจะมีผลตั้งแต่ตอนที่เลือกลงแค่นั้น ขอโทษขอโทษ ถ้างั้นเราห้ามเปลี่ยน stone แบบนั้นน่ะ เราต้อง flush แล้ว flush ก็ห้ามลง stone ถ้างั้นนะ ห้ามมี stone ในรอบนี้เลย ดังนั้นก็เราอาจจะเปลี่ยนทั้งหมดให้เป็น clubs ก่อนอย่างที่เปลี่ยน king ด้วยแล้วกันถ้างั้นน่ะ แล้วเอา king ไปใช้นั่นแหละ สร้างให้มันเป็นเหมือนเดิมไปก่อนอ่ะ Gold card enhance ให้มันเป็น gold อันนี้ enhance ได้ เราจะได้ flush แบบนี้เนาะ แล้วเก็บ stone ไว้อะไม่ผ่านอยู่ดีจ้า โอเค งั้นยอมก็ได้ ไว้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ